สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมารีวิวนะคะ test ระบบนะคะ ก่อนจะส่งลูกค้าจังหวัดมุกดาหารนะคะคันนี้นะคะลูกค้าสั่งจองเป็นรถมินินะคะมินิของเรากระบะนะคะ กว้างอยู่ที่เมตรสี่สิบนะคะ ยาวอยู่สองเมตรสี่สิบนะคะ นี่เราก็เปิดข้างให้ลูกค้าได้ชมนะคะ ว่าเวลาลูกค้าใส่ของใส่อะไรก็จะไม่ตกพื้นนะคะพอดีเลยคันนี้ก็เตรียมจะส่งลูกค้าแล้วนะคะ จังหวัดมุกดาหาร เดี๋ยวจะนัดวันส่งลูกค้าอีกทีนะคะลูกค้าท่านใดสนใจอยากได้รถแบบนี้นะคะ ต้องโทรมาสั่งจองก่อน เพราะว่ามันเป็นรถขึ้นใหม่ จะไม่มีรอที่ร้านนะคะ ถ้าลูกค้ามาก็จะเห็นว่ามันเป็นคิว เพราะว่ามันเป็นรถขึ้นใหม่ กระบะนะคะ กว้างอยู่เมตรสี่สิบยาวสองเมตรสี่สิบนะคะ บางทีลูกค้าถามราคาเยอะมากนะคะ บางทีเราก็ตอบไม่ไหวนะคะ เพราะว่ามันมีหลายเพจแล้วก็เราดูแลหลายอย่างนะคะ ก็ขออภัยในความตอบล่าช้าด้วยนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจจริงๆรบกวนลูกค้าโทรมาสอบถามไว้ก่อนได้ ไม่ซื้อไม่หาไม่ว่านะคะ เอาที่ลูกค้าพร้อมจริงๆ เราไม่ว่านะคะ เราไม่ได้กดดันลูกค้าว่าเราโทรมาปั๊บต้องจองไม่ใช่นะคะ โทรสอบถามได้ คันนี้ก็เตรียมจะส่งนะคะ ถ้าลูกค้าอยากได้แบบนี้ต้องสั่งจองเท่านั้นนะคะ ที่ร้านไม่มีนะคะ ต้องสั่งจองตามคิว แล้วก็ราคา หกหมื่นเก้าพัน นะคะ เราจะขายแค่ก่อนเมษายนนี้นะคะ เป็นทรงนี้จะขายก่อนเมษายนนะคะ เลยไปนั้นก็ราคาก็จะเพิ่มอีกนิดนึงนะคะ นี่นะคะเราก็มารีวิวรอบคันรีวิวขับ ให้ลูกค้าได้ชมชุดบงชุดเบรกเปลี่ยนหมดแล้วนะคะ มีกระจกแถมให้ มีบังฝุ่นแถมให้ สตาร์ทกุญแจระบบไฟครบ คือได้แบบนี้เลยนะคะ หกหมื่นเก้าพัน บาทง่ายๆ ไม่มีเครื่องอย่างเดียวโอเคนะ
ลูกค้าจะได้
รู้รายละเอียดไปเลย ถ้าลูกค้าฟังคลิปจบนะคะ ลูกค้าก็จะรู้รายละเอียดทุกอย่างที่ที่ได้พูดไปนะคะ บางทีลูกค้าดูแค่แป๊บเดียวลูกค้าก็ถามว่าเท่าไหร่เท่าไหร่ บางทีแม่ค้าก็ตอบไม่หมด แล้วก็บางทีก็ทำงานหลายอย่างนะคะก็รบกวนลูกค้าโทรคุยเลยนะคะ ว่ารุ่นไหน
ที่ร้านนะคะก็จะมีรุ่น A นะคะ แล้วก็รุ่น M M ใหญ่นะคะ แล้วก็ M mini คันแบบนี้เลย ลูกค้าท่านใดสนใจก็แคปรูปนะคะ แอดไลน์สอบถามได้นะคะ ไอ ดี ไลน์กับเบอร์โทรคือเบอร์เดียวกันนะคะ
โอเคค่ะ วันนี้ก็มารีวิวประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ